สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับตุ๊กอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กก็นำสาระดีๆมาฝากค่ะ ช่วงนี้นะคะฝนบ้านเรานะคะก็ตกมาเกือบทุกวันนะคะ แล้วก็มีหลายจังหวัดนะคะที่โดนน้ำท่วมนะคะ ตรงนี้ก็ส่งแรงใจไปถึงด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ฤดูฝนแบบนี้นะคะ เวลาฝนตกนะคะ ก็จะมีอากาศเย็นนะคะ ก็จะบางคนนะคะก็จะมีอาการนะคะรู้สึกหนาวนะคะ ภายในร่างกายนะคะ ไม่ทราบว่ามีใครนะคะที่มาฟังคลิปนี้เป็นกันบ้างนะคะ พอเรารู้สึกหนาวหนาวเย็นๆนะคะ เราก็จะนึกถึงน้ำร้อนๆอุ่นๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างเช่นน้ำขิงค่ะ น้ำขิงร้อนๆอุ่นๆนะคะ ตรงนี้นะคะ กินแล้วชื่นใจทำให้ร่างกายนะคะ อบอุ่นนะคะ ค่ะวันนี้นะคะตุ๊กก็เลยนำสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องขิงนะคะ ซึ่งเป็นสมุนไพรไทยที่มีประโยชน์นะคะ มาฝากนะคะ ขิงนะคะเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์นะคะ ช่วยในการบำรุงธาตุไฟ แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตนะคะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นนะคะ แล้วก็การไหลเวียนของโลหิตดีขึ้นร่างกายก็สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงขึ้นนะคะ การศึกษานะคะพบว่าขิงนะคะมีน้ำมันระเหย แล้วก็มีสารสกัดหลายอย่างนะคะ เลยทำให้ขิงนะคะมีกลิ่นนะคะที่ฉุนแล้วก็มีรสชาติที่เผ็ดแล้วก็ มันจะมีกลิ่นฉุนเผ็ดแล้วก็กลิ่นแรงด้วยใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกลิ่นของขิงนะคะ แต่ว่าประโยชน์นะคะมีมากมายเลยนะคะ ขิงนะคะช่วยบรรเทาอาการหวัดไอมีเสมหะน้ำมูกไหล คลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะนะคะ ตรงนี้นะคะขิงช่วยได้นะคะ ขิงนะคะนอกจากมีประโยชน์ในการต้มให้เราดื่มกินร้อนๆทำให้ เลือดไหลเวียนดีร่างกายอบอุ่นแล้วขิงยังนำไปประกอบอาหารได้อีกหลายชนิดนะคะ นี่ก็คือประโยชน์ของขิงนะคะ ซึ่งเป็นสมุนไพรไทยหาง่ายๆ หาซื้อก็ง่ายราคาไม่แพงนะคะทำกินเองง่ายๆนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ วันนี้นะคะตุ๊กก็เอานำสาระดีๆเกี่ยวกับขิงมาฝาก หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วครั้งหน้าถ้ามีสาระดีๆ ตุ๊กจะนำมาฝากอีกนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดูแลตัวเองด้วยนะคะ ถ้าใครชอบทานอาหารเสริมนะคะ ตรงนี้นะคะ ตุ๊กก็มีอาหารเสริมดีๆมากมายให้แก่ร่างกายนะคะ สามารถสอบถามตุ๊กมาได้นะคะ รับปรึกษาได้นะคะ ด้านสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะ ตุ๊กไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ